จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วก็นำความสุขมาให้ ว่าด้วยเรื่องราวของอีทองเลื่อนถือเป็นฆาตกรที่ไม่ธรรมดา โดยอีทองเลื่อนเนี่ยโดนคดีฆ่าหักคอน้องผัว ก่อนที่อีทองเลื่อนจะถูกประหารชีวิตนั้นนะนักโทษหญิงผู้นี้ขอให้นมลูกเป็นครั้งสุดท้าย ก็มีพี่น้องประชาชนคนไปมุงดูเหตุการณ์การประหารชีวิตอีทองเลื่อนเนี่ยต่างก็รู้สึกโศกเศร้าเสียใจน้ำตาไหล เพราะอีทองเลื่อนเนี่ยจะให้นมลูก จากนั้นถูกมือเพชฌฆาตสับไปที่คอสองครั้งแต่ปรากฏว่าอีทองเลื่อนเนี่ยไม่ตาย เรื่องราวของอีทองเลื่อนมีที่มาที่ไปอย่างไรหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปประมาณ เก้าสิบหก ปีที่แล้ว เรื่องราวของอีทองเลื่อนเนี่ยฆาตกรเลือดเย็นถือได้ว่าเป็นฆาตกรที่ยิ้มมรณะก็ได้ถูกนำมาดัดแปลงเป็นเพลงแหล่เพราะสมัยนั้นยังไม่มีทีวงทีวีข่าวสารต่างๆก็มาจากพระนักเทศน์เป็นคนทำหน้าที่กระจายข่าวโดยมีวิธีการแหล่ไม่ว่าจะเป็นการเทศมหงมหาชาติซึ่งพระนักเทศทั้งหลายต่างๆมักจะแหล่เรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องฆาตกรเรื่องลูกฆ่าแม่เช่นกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่และเรื่องราวของอีทองเลื่อนเรื่องราวของอีทองเลื่อนฆ่าหักคอน้องผัวนักโทษผู้นี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นเรื่องอื้อฉาวแห่งยุคสมัยนั้นที่สามารถยิ้มออกมาได้ถือได้ว่าเป็นยิ้มมรณะในขณะที่ตัวเธอเองเนี่ยกำลังจะถูกตัดหัวนะฮะจนเป็นเรื่องเล่าขานกันมาเรื่อยๆทั้งเมืองตำนานอีทองเลื่อนเดิมทีอีทองเลื่อนเนี่ยมีแม่เป็นชาวมอญพ่อทองเลื่อนก็เป็นคนจีนอาศัยอยู่แถวพระประแดงอีทองเลื่อนเนี่ยเป็นสาวหน้าตาดีประเภทขาวสวยหมวยเซ็กตัวเล็กตัดผมซอยตามฉบับของลูกครึ่งคนที่เป็นลูกครึ่งย่อมจะมีหน้าตาดีเป็นเรื่องธรรมดาจนความสวยของอีทองเลื่อนเนี่ยไปสะดุดตากับเศรษฐงเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งมีฐานะโอ้โหร่ำรวยมากปรากฏว่าหน้าตาของอีทองเลื่อนเนี่ยไปสะดุดตานายตั้งกวยเข้า จนทั้งคู่ก็ได้อยู่กินฉันสามีภรรยาโดยมีหนูเล็กน้องสาวแท้ๆของนายตั้งกวยอาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันซึ่งบ้านหลังนั้นที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นบ้านที่ติดถนนเป็นบ้านสองชั้นมีทางเข้าออกทางเดียวโดยเปิดเป็นร้านค้าขนาดใหญ่จำหน่ายของพวกชำรงชำร่วยจำหน่ายของต่างๆที่ใช้ภายในบ้านโดยมีคนรับใช้คอยดูแลกิจการแทน แต่พอวันนานเข้าวันเวลาผ่านไปล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆปรากฏว่าอีทองเลื่อนเนี่ยเริ่มเห็นว่าไอ้นายตั้งกวยผู้เป็นสามีเนี่ยโอ้โหจะดูสนิทสนมกับหนูเล็กเกินไปแล้วไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันรู้สึกว่าจะสนิทสนมมากเกินไปซะแล้วดูจะเป็นห่วงใยกันเหลือเกินเป็นห่วงมากกว่าลูกเมียเสียอีกแต่เรื่องราวเหล่านี้นี่อีทองเลื่อนมันคิดไปเอง ทำให้เธอเกิดความละโมบโลภมากอยากจะได้ทรัพย์สินต่างๆสมบัติของนายตั้งกวยมาเป็นของตัวเองเพราะอะไรก็เพราะเกรงว่าสามีของตัวเองก็คือนายตั้งกวยจะแบ่งทรัพย์สินให้กับน้องสาวประกอบกับตอนนั้นนี่อีทองเลื่อนกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองพอดีจึงมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้สมบัติอาเงินทองต่างๆเนี่ยตกไปอยู่กับมือคนอื่นนะอีทองเลื่อนจึงคิดแผนร้ายทันที อีทองเลื่อนมีความคิดจะจัดการหนูเล็กให้สิ้นซากทั้งที่หนูเล็กเองเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยวันหนึ่งโอกาสเหมาะเจาะโอกาสเหมาะสมแก่การลงมือก็มาถึงเมื่อนายตั้งกวยผู้เป็นสามีผู้เป็นผัวต้องเดินทางไปธุระนอกบ้านซึ่งอยู่ในเมืองอีทองเลื่อนจึงให้เด็กรับใช้ที่ร้านเอาลูกเนี่ยไปฝากที่บ้านยายพอใกล้ช่วงเที่ยงอีทองเลื่อนคิดแผนใหญ่ก็ชวนหนูเล็กน่ะเข้าไปในห้องบอกว่าจะพาไปกินข้าวปรากฏว่าเมื่อได้เวลาอันเหมาะเจาะเวลาอันเหมาะสมเนี่ยอีทองเลื่อนจึงจัดการหักคอหนูเล็กอย่างเลือดเย็นเมื่อหักคอหนูเล็กเสร็จแล้วก็อุ้มศพของหนูเล็กเนี่ยไปใส่ไว้ในโอ่งน้ำเพื่ออะไรก็เพื่อหวังอำพรางคดีและหวังจะสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาโดยให้สามีตัวเองเนี่ยเข้าใจว่าหนูเล็กไปตกโอ่งน้ำเองหัวทิ่มลงไปในโอ่งจนขาดอากาศหายใจตาย เวลาล่วงเลยผ่านไปพอถึงตอนบ่ายนางทองดีผู้เป็นย่าเห็นว่าโอ้อีหลานเนี่ยมันไปไหนเป็นเวลานานเหลือเกินตั้งแต่เที่ยงก็ยังไม่กลับมาจึงตัดสินใจเดินไปตามแต่ปรากฏว่าอีทองเลื่อนเนี่ยบอกไปว่าหนูเล็กกลับไปบ้านนานแล้วทำให้ผู้เป็นย่าเนี่ยรู้สึกกระวนกระวายรู้สึกตกใจว่าหนูเล็กมันหายไปไหนนะนานเหลือเกินจนกระทั่งตกเย็นขึ้นมาเด็กรับใช้ในบ้านไปพบศพหนูเล็กจมน้ำอยู่ในโอ่งเรื่องจึงวุ่นวายกระหนขึ้นมาเพราะเด็กรับใช้เนี่ยโอ้โหร้องตะโกนโอดโอยเสียงดังลั่นด้วยสีหน้าที่ตกใจสุดขีดจนชาวตลาดชาวบ้านพื้นที่ใกล้เคียงได้ยินเสียงพากันแห่ไปเข้าดูต่างช่วยกันเอาตัวหนูเล็กออกขึ้นมาจากโอ่งน้ำหลังจากนั้นตำรวจก็เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งนายตำรวจที่มาวันนั้นก็คือร้อยตำรวจตรีตีกับคุณพระณรงค์ฤทธิ์ทั้งสองสั่งให้ยกศพหนูเล็กขึ้นมาสังเกตเห็นว่าผู้ตายเนี่ยมีรอยเขียวปูดๆบริเวณลำคอตำรวจเนี่ยเชื่อว่าหนูเล็กเนี่ยตายแบบผิดธรรมชาติไม่ได้จมน้ำตายอย่างแน่นอนเมื่อตำรวจเนี่ยเชิญอีทองเลื่อนมาทำการสอบทรงสอบสวนอีทองเลื่อนก็มีอาการพิรุธหลายอย่างแต่ก็ยังปฏิเสธบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อความสงสัยของเจ้าที่ตำรวจมันยังค้างคาใจไงตำรวจก็มีการส่งศพหนูเล็กไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลและผลชันสูตรศพออกมาปรากฏว่าแก้มซ้ายข้างขวาและคอของเด็กเนี่ยมีรอยเขียวช้ำจากการถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยจนคอหักและเสียชีวิตก่อนถูกนำร่างเนี่ยไปแช่ไว้ในโอ่งเพื่อเป็นการอำพรางคดี ซึ่งหลักฐานพยานสถานที่ชี้ไปที่อีทองเลื่อนแต่เพียงผู้เดียวเธอเนี่ยจึงถูกตำรวจจับกุมและถูกนำตัวส่งเข้าห้องขังทันที หลังจากที่นายตั้งกวยเนี่ยออกไปทำธุระข้างนอกเสร็จก็ได้เดินทางกลับมาถึงที่บ้านก็ได้รับข่าวสารว่าน้องสาวตัวเองเนี่ยเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมทำให้เจ้าตัวหรือว่านายตังกวยเนี่ยรู้สึกโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก นายตังกวยเนี่ยจึงจำใจเลี้ยงลูกคนเดียวเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวและคอยฟังข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการตัดสินคดีอยู่ทางบ้าน เมื่อถึงวันตัดสินคดีมีผู้คนชาวบ้านประชาชนคนทั่วไปเนี่ยให้ความสนใจไปร่วมฟังเป็นจำนวนมากเพื่อนบ้านคนหนึ่งเนี่ยให้การว่าฉันเนี่ยได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ในบ้านแต่เข้าใจว่าอีทองเลื่อนเนี่ยตีเด็กรับใช้เลยไม่ได้สนใจอะไรเพื่อนบ้านอีกคนให้การว่าเห็นอีทองเลื่อนเนี่ยอุ้มเด็กเข้าไปในห้องด้วยท่าทางทุลักทุเลมีพิรุธอย่างไรก็ตามแต่อีทองเลื่อนเนี่ยยังคงปฏิเสธเสียงแข็งเรื่อยมาว่าฉันเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ฉันเนี่ยไม่ได้ทำต่อมาหลวงบรรจงแพทย์ผู้ทำการชันสูตรศพหนูเล็กก็ได้มาเป็นพยานโดยให้การว่าผลการชันสูตรศพปรากฏว่าในกระเพาะของหนูเล็กไม่มีน้ำแม้แต่น้อยเดียวนั่นเองแสดงว่าหนูเล็กเนี่ยไม่ได้จมน้ำเสียชีวิตและบริเวณแก้มซ้ายและแก้มขวาและลำคอของหนูเล็กเนี่ยมีรอยฟอกช้ำเขียวๆปุดปุดตะปุบตะปุบปุดปุดถึงแม้ว่าอีทองเลื่อนจะปฏิเสธก็ตามแต่บอกว่าไม่ได้เป็นคนลงมือทำแต่ศาลชั้นต้นเห็นว่าคดีมีมูลเหตุจึงส่งตัวอีทองเลื่อนเนี่ยไปฝากขังที่กรุงเทพมหานครเป็นเวลาหกเดือนด้วยกันในขณะที่อีทองเลื่อนเนี่ยอยู่ในคุกท้องของอีทองเลื่อนก็ค่อยโตค่อยโตขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอีทองเลื่อนเนี่ยท้องลูกคนที่สอง ซึ่งในเวลาต่อมาศาลชั้นต้นก็ได้พิพากษาตัดสินประหารชีวิตอีทองเลื่อน ในระหว่างที่คดีอยู่ในชั้นศาลอุทธรณ์อีทองเลื่อนท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว ทางญาติพี่น้องของอีทองเลื่อนเนี่ยจึงขอประกันตัวอีทองเลื่อนให้ไปคลอดลูกก่อนได้ไหมซึ่งทางศาลก็ใจดีอนุมัติอนุญาตหลังจากคลอดลูกคนที่สองเสร็จอีทองเลื่อนก็ถูกควบคุมตัวกลับเรือนจำเหมือนเดิม เวลาผ่านไปประมาณสิบห้าวันศาลอุทธรณ์ยื่นตามศาลชั้นต้นอีทองเลื่อนก็ยังไม่ยอมแพ้ทำเรื่องดิ้นรนทุรนทุรายทุลักทุเลทูลเกล้าถวายฎีกาหากแต่ว่าการกระทำของอีทองเลื่อนนั้นถือเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมอย่างมากและในที่สุดพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้ลงนามให้ประหารชีวิตอีทองเลื่อนให้ตายตามหนูเล็กไป ถือว่าเวรกรรมเนี่ยมันตามทันผลการพิพากษาที่ออกมาทำให้อีทองเลื่อนหน้าซีดหน้าซีดไม่ธรรมดาหน้าซีดเป็นไก่ป่วยเพราะหมดหนทางวิ่งเต้นเรื่องคดงเรื่องคดีจำใจต้องยอมรับสารภาพทำได้เพียงแต่คิดถึงลูกโอ้ยฉันคิดถึงลูกเหลือเกินไอตอนทำนี่ฉันทำไมฉันไม่คิดน้ำตาไอทองเลื่อนก็พรากไหลขึ้นมาเต็มนองบนใบหน้าของเธอ วันที่สิบสามตุลาปีสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดก่อนคืนวันประหารเจ้าหน้าที่ผู้คุมเนี่ยก็ได้นำตัวนักโทษสองรายเอาวันนั้นก็มีนักโทษสองรายไม่ว่าจะเป็นอีทองเลื่อนและอีกคนหนึ่งขึ้นรถยนต์ออกจากเรือนจำก่อนที่จะไปต่อเรือกลไฟเพื่อไปยังแดนประหารที่วัดโบสถ์โดยมีชาวบ้านต่างๆเนี่ยที่ว่าเป็นประเภทไทยมุงพากันเอาเรือพายตามกันไปดูเป็นขบวนเจ้าหน้าที่ผู้คุมเนี่ยต้องถืออาวุธยุทโธปกรณ์ป้องกันมาไม่ให้เข้าไปใกล้เรือของนักโทษเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีการชิงตัวนักโทษเกิดขึ้นส่วนนักโทษทั้งสองที่อยู่บนเรือได้จะนั่งมองหายใจทำตาปริบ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 นึกถึงบาปกรรมที่ตัวเองทำขึ้นที่ตัวเองได้ก่อขึ้นมาอีทองเลื่อนก็หน้าซีดเหมือนไก่ป่วยนะมองไปทางไหนก็ไม่มีแม้แต่เงาของญาติตัวเองจะมาปลอบใจ สร้างความเสียอกเสียใจให้กับเธอไม่น้อย วันที่ สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด คือวันอะไร คือวันประหารชีวิตอีทองเลื่อน หัวหน้าชุดเนี่ยมีคำสั่งให้นำนักโทษสองรายไปพร้อมกัน ไอ้คนแรกก็คือไอ้ลอง ไอ้ลองเนี่ยมันมีคดีฆ่าแม่ของตัวเอง ส่วนคนที่สองก็คืออีทองเลื่อน นักโทษคดีฆ่าน้องผัวเสียชีวิต เมื่อเรือจอดเทียบท่าที่วัดโบสถ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ล้อมตัวนักโทษเอาไว้ แล้วก็ควบคุมตัวขึ้นที่ศาลาโบสถ์ โดยมีการนิมนต์พระมาเทศนงเทศนา ก่อนที่จะเสียชีวิตอเสวนาจะพาล่านางปันติตานันเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกลมุตมังปฏิรูปเทสวาโส ก็มีการสวด แล้วก็ให้นักโทษเนี่ยมาทำบุญเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่นักโทษทั้งสองคนจะไม่มีโอกาสได้ทำบุญอีกอ่ะเมื่อพิธีการต่างๆเกี่ยวกับพระสงฆ์เสร็จ เจ้าพนักงานก็คุมตัวนักโทษเนี่ยไปยังแดนประหาร อีทองเลื่อนถูกเจ้าหน้าที่ผูกไว้กับเสาหลักประหาร การประหารชีวิตในวันนั้นเนี่ยมีชาวบ้านละแวกใกล้เคียง พากันมามุงดูประเภทไทยมุงการประหารชีวิตของนักโทษเป็นจำนวนมาก นายลองนักโทษคดีฆ่าแม่ยาย ถึงกับร้องไห้ส่งเสียงร้องโอดโอยด้วยความโศกเศร้า ต่างจากอีทองเลื่อน อีนางใจยักษ์ใจมารที่ยังยิ้มเรียกประเภทได้ว่ายิ้มมรณะ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงฉันจะโดนประหารชีวิตเนี่ยฉันก็ยังมีความยิ้มแย้มแจ่มใสโดยที่ไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลย เรียกได้ว่าช่างเป็นหญิงที่ใจเด็ดไม่น้อย ประเภทที่ว่าเรียกว่ายิ้มมรณะนั่นแหละ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ แม้ว่าอีทองเลื่อนจะได้ชื่อว่าเป็นฆาตกรที่มีใจอำมหิตโหดเหี้ยมเลือดเย็นมากแค่ไหน แต่ด้วยความที่เธอก็เป็นแม่เด็กและที่ลงมือฆ่าน้องผัวเนี่ยเพราะอะไร เพราะต้องการฮุบสมบัติทั้งหมดไว้ให้กับลูก ก่อนที่เพชฌฆาตจะเริ่มทำพิธีสังหารอีทองเลื่อน ปรากฏว่าอีทองเลื่อนเนี่ยได้ขอความเมตตา ตัวเธอเองเนี่ยขอให้นมลูกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะเสียชีวิตทำให้ประชาชนชาวบ้านต่างๆอาจที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพากันน้ำตาไหลให้กับอีทองเลื่อน ถือเป็นภาพที่สะเทือนหัวใจโอ้โหน่าเวทนายิ่งนัก แต่ดูเหมือนว่ากรมราชทัณฑ์จะมีความเมตตาต่ออีทองเลื่อนมากเป็นพิเศษ นอกจากจะอนุญาตตามคำขอของอีทองเลื่อนแล้ว ที่จะให้นมลูกกินเป็นครั้งสุดท้าย ยังเลือกมือเพชฌฆาตที่มีฝีมือดีที่สุดในเวลานั้นให้ เพื่อจะได้สับเนี่ยครั้งเดียวให้หัวหรือกระบาลเนี่ยมันหลุดทันทีไม่ต้องทุรนทุรายทรมานเป็นเวลานาน เมื่อถึงเวลาเพชฌฆาตเวลาอันเหมาะเจาะเหมาะสม ได้ทำพิธีลงดาบโดยทำการประหารไอ้ลองเป็นคนแรกแล้ว พอได้จังหวะเพชฌฆาตก็ฟันคอไอ้ลองทันทีฟาบฟาบฟาบสับเพียงครั้งเดียว ปรากฏว่าโอ้โหกระบาลของไอ้ลองกระเด็นลงตกพื้นเลย หลังจากนั้นไม่กี่อึดใจต่อมา เพชฌฆาตมือดีที่รับหน้าที่ประหารอีทองเลื่อน ก็ได้ลงดาบต่อทันที แต่พอจะลงมือจริงๆเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าเพชฌฆาตผู้นี้ไม่เคยลงมือประหารชีวิตผู้หญิง จึงวางมือพลาดเป้า ทำให้คมดาบมาที่เฉียบคมไปฉลับที่หัวไหล่ของอีทองเลื่อน จนทำให้อีทองเลื่อนกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยฉันเจ็บฉันเจ็บโอ้ยฉันเจ็บเมื่อเพชฌฆาตดาบสองเห็นเช่นนั้นจึงรีบง้างดาบฟันต่อทันทีโอ้โหแม้คราวนี้จะไม่พลาดเป้าเหมือนดาบแรกแต่กระบาลของอีทองเลื่อนเนี่ยยังไม่กระเด็นขาดออกจากร่างเพชฌฆาตจึงกระโดดเข้าไปสับที่คอจนกระบาลของอีทองเลื่อนกระเด็นตกลงไปที่พื้นนี่แหละคือว่ามันเป็นบาปกรรมไอตอนที่มันลงมือเขาโอ้โหผู้เสียชีวิตเนี่ยทรมานใจจะขาด พอถึงตอนมันโดนประหารชีวิตเนี่ยมันก็มีความทรมานเหมือนกันโอ้โหทรมานร้องโอดโอยสำหรับที่ว่าเพชฌฆาตที่ลงมือทำในครั้งนี้โอ้โหเป็นนักเพชฌฆาตที่มีฝีมือดีแต่ท้ายสุดแล้วก็ต้องมีการสับไป สามถึงสี่ ครั้งด้วยกันและท้ายสุดแล้วกระบาลของอีทองเลื่อนก็กระเด็นตกลงสู่พื้นส่วนศพของอีทองเลื่อนก็ได้มีญาติพี่น้องนำไปทำพิธีฝังในป่าช้าวัดโบสถ์สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยไปถือว่าเป็นการปิดตำนานอีทองเลื่อนฆ่าน้องผัวซึ่งต่อมาก็ได้มีการตีพงตีพิมพ์เรื่องราวของอีทองเลื่อนหักคอน้องผัวที่โรงพิมพ์แห่งหนึ่งที่อยู่ที่สำเพ็งออกมาจำหน่ายในห้วงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จำนวน หนึ่งพัน ฉบับด้วยกันในราคาฉบับละ ยี่สิบห้า สตางค์จึงมีนักทงนักเทศต่างๆสมัยนั้นเนี่ยได้นำเรื่องราวของอีทองเลื่อนเนี่ยมาแหล่เพื่อให้สาธุชนเนี่ยได้ฟังกันว่าโอ้โหไอ้พวกฆาตกรฆาตกรรมที่มันทำบาปมันทำผิดท้ายสุดแล้วก็ต้องมาสิ้นสุดกับคำว่าโดนประหารชีวิตถือว่าการปิดตำนานอีทองเลื่อนที่หัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องนำมาเล่าเรื่องราวพูดคุยกับทุกคนได้รับฟังกันสวัสดีครับ